สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาครับพี่น้องวันนี้ วันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันยี่สิบสาม นะครับวันนี้ระลึกถึงนักบุญ อัลเซนโมพระสังฆราชนะครับในท่านมีชีวิตอยู่ในระหว่างปีคริสตศักราช หนึ่งพันสามสิบสี่ ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้า นะครับเป็นนักปราชญ์ของพระศาสนจักรด้วยนะครับประวัติของท่านก็มีบอกว่า นักบุญอันเซม <coughs> เกิดที่ อาออสตราได้เป็นฤาษีในอารามเบเนดิกตินที่เมืองเบค แอลลูเอง ในแคว้นนอร์มังดี ท่านมีชื่อเสียงในฐานะเป็นพระสงฆ์ผู้แนะนำวิญญาณและครูสอน เป็นนักเทศน์และนักปฏิรูปชีวิตนักบวชอีกด้วย <coughs> ต่อมาท่านได้รับเลือกให้เป็นพระสังฆราชแห่งแคนเตอร์เบอรี เพราะบทเขียนของท่านท่านจึงได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้นำคนหนึ่งทางเทววิทยายุค อัสมาจารย์ท่านได้เป็นผู้ต่อสู้ที่เข้มแข็งในการป้องกันสิทธิเสรีภาพของพระศาสนจักรต่อสู้กับอำนาจทรราชของบ้านเมือง ในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ พระศาสนจักรได้แต่งตั้งให้ท่านเป็นนักปราชญ์พระศาสนจักร บทรำพึงและบทภาวนาของท่านเต็มไปด้วยความรักอันร้อนรนที่ยังมีอิทธิพลต่อคนสมัยใหม่อยู่ ความลึกซึ้งทางความคิดของท่านก็ยังมีอิทธิพลในยุคทุกสมัย ในเวลาที่ท่านยังเล็กอยู่ท่านได้เคยฝันว่าท่านได้รับฟัง รับและได้รับปังที่ขาวบริสุทธิ์มีรสหอมหวาน และท่านบอกว่าจุดมุ่งหมายของการเพ่งฌานขั้นสูงสุดคือ การมีชีวิตชิดสนิทกับพระบิดาเจ้าซึ่งเราสามารถ มีได้โดยอาศัยพระคริสต์เจ้าในมิสซา นะครับนี่เป็นประวัติย่อๆของท่านนะครับ คำภาวนา ที่จะขอ แล้วก็ให้เราได้ปฏิบัตินะเป็นข้อปฏิบัติสำหรับเราในชีวิตประจำวันในโอกาสที่เราลึกถึงนักบุญอันซันโบในวันนี้ก็คือให้เราทวีความรักของเราต่อพระเยซูเจ้าในการรำพึงภาวนาและการสวดภาวนาท่านเน้นถึงการภาวนาการติดต่อสัมพันธ์กับพระบิดาเจ้านั้นเป็นสิ่งสำคัญในชีวิตของเรา ที่เป็นนักบวชเป็นพระสงฆ์หรือว่าเป็น ฆราวาสก็ตามเป็นคริสตชนนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นการภาวนามีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งใน ชีวิตของเราในฐานะเป็นศิษย์ของพระเยซู และก็ขอให้มีการมีชีวิตที่สนิทกับพระเยซูเจ้า ได้เป็นชีวิตสนิทกับพระเจ้าและในระหว่างพวกเราด้วย ท่านก็ บอกนะครับว่าเช่นกัน การที่เรามีชีวิตสนิท กับพระเยซูเจ้านั้น ก็เท่ากับว่าเรามีชีวิตสนิทและเป็นหนึ่งเดียวกันในท่ามกลางเพื่อนพี่น้องนั่นเอง เพราะว่า เราเป็น หรือว่าเราเป็นผู้ที่เป็นหนึ่งเดียวกับ องค์พระเยซูเจ้าองค์เดียวกันว่าเราก็ต้องเป็นหนึ่งเดียวกันด้วยคือพูดง่ายๆถ้าพูดกันเข้าใจง่ายๆก็คือเราก็เป็นพระศาสนจักรเดียวกันเป็นสมาชิกในพระศาสนจักรซึ่งมี พระเยซูเจ้าเป็นผู้นำนั่นเองนะครับ ใครที่มีหน้าที่ในการอบรมผู้อื่นขอให้เรียนรู้ วิชาครูของพระเป็นเจ้า ก็เป็นข้อคิดที่บอกว่าใครที่มีหน้าที่อบรมผู้อื่นในที่นี้ก็คงจะหมายถึงบรรดาพระสังฆราชบรรดาพระสงฆ์นักบวชหรือว่าครูคำสอนนั่นแหละหน้าที่อบรมผู้อื่นรวมถึงพ่อแม่บิดามารดาด้วยนะครับ เขาบอกให้เรียนรู้วิชาครู วิชาครูของพระเยซูเจ้าคือของพระเป็นเจ้า วิชาครูของพระเป็นเจ้าคืออะไร ก็คือการที่พระองค์ได้ทรงสอนทรงบอก ถึงความรักต่อพระเจ้าต่อเพื่อนพี่น้องนั่นเองใช่ไหม วิชาที่สำคัญที่สุดก็คือวิชาของความรู้และความรักที่มีต่อพระเจ้าและเพื่อนมนุษย์ และเป็นวิชาที่ไม่ใช่เป็นวิชาทางทฤษฎีแต่ว่าให้เป็นวิชาการที่จะต้องปฏิบัติออกมาเป็นความเป็นจริงในชีวิตของแต่ละคนนะครับนี่คือสิ่งที่เราได้รับคำสอนจากท่านนักบุญอันเซลโมในวันนี้ แล้วก็เช่นกันขอให้พิธีมิสซาทุกๆครั้งที่เราไปร่วมกันถวายนั้น เราให้มองช่วยเราให้มองข้ามความตายไปยังการเสด็จกลับคืนชีพ ท่านก็บอก แนะนำ คำสอนของท่านก็บอกว่าทุกครั้งที่เราไปถวายบูชาร่วมพิธีบูชาขอบพระคุณไม่ว่าจะในฐานะเป็นพระสงฆ์ ในฐานะเป็นสัปบุรุษผู้ร่วมพิธี และคือผู้ร่วมพิธีทั้งสองนั่นแหละครับเพียงแต่ว่าพระสงฆ์นั้นก็นำหน้าที่เป็นประธานในพิธี ทุกครั้งที่ไปนั้นก็ ต้อง ให้เรามองมองความความตาย ถึงการเสด็จ กลับเป็นขึ้นมาของพระเยซูเจ้าการคืนชีพของพระเยซูเจ้า ปัสกานั่นเองนะให้เราระลึกถึงปัสกาคือการผ่านจากความตายไปสู่ชีวิตเพราะฉะนั้นบูชาทุกครั้งที่เราไปร่วมถวายหรือว่ามิสซาทุกครั้งที่เราภาษาชาวบ้านบอกเราไปฟังมิสซาไปฟังมิสซาเนี่ย เราก็ ต้องมองความถึงความตายและมองความมองไปสู่ ความ เป็นหนึ่งเดียวกับพระเป็นเจ้า มองถึงชีวิตนิรันดรภาพที่เราจะต้องมีหลังจากที่เราจะต้องจากโลกนี้ไปนะครับนั่นคือคำสอน อันพี่น้องในวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่พระเจ้าประทานเวลาให้เราให้เราได้ใช้วันเวลาในวันนี้อย่างดีด้วยการดำเนินชีวิตและมีชีวิต เป็นหนึ่งเดียวกับพระเยซูเจ้าอย่างแท้จริงและเราก็จะสามารถที่จะเป็นหนึ่งเดียวกัน และกันในท่ามกลาง โลกใบนี้ได้อย่างดีอย่างมีคุณค่ามีความหมายสำหรับวันนี้ขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรหานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด